โอเค สวัสดีนะคะ ยินดีรับสู่รายการ Linferno Game รีเอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ พูดผิดขอโทษ ขอโทษ สวัสดีค่ะ ยินดีรับสู่รายการ Linferno Cast เกมนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Need for Speed Undercover กัน มา โอเค มาเรามาเล่นกัน เรามาทดสอบความเร็วและความเกรียนกัน <laughs> ตืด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 โอ้เย่วู้ฮู้มามา มามาไอ้หนูเย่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 ไอ้เย่เย่โอ้ที่หนึ่งแล้วเอ้ยยังที่สองอยู่ อะไรมันจะเร็วขนาดนั้น เฮ้ย เกือบชน วู้ฮู้ไปเรื่อยๆ ตามทางใจฝัน โอเค โอเคนะ ไอที่ต้องดิบอะไม่ดิบ ไอที่ไม่ดิบอะดิบจัง ไม่ ฉันไม่กระแสงฉันหรอกนะฮะ การแล้วมันทำให้ฉันละความเร็วอย่างมากมาย โอ้ ตำรวจ ขอโทษนะคะ ตำรวจค่ะอย่าเพิ่งมารบกวนการแข่งขันได้ไหม โอ้เย่เอ้ยปะโถเอ้ย ไอเฮ้ย โถเอ้ย เย่ดิบ140เฮ้ยคุณตำรวจสวัสดี ไม่ยังแค่ไม่จบอย่าเพิ่งมาจับ เฮ้ย ไอ้ลีเหอะโหตำรวจยุ่งจริงโอเคไปกันเลย go เบียดทำไม พี่มีคนโทรมา
ฮัลโหล อืม
อย่า เฮ้ยอย่าไม่
อะไร
รู้สึกว่าเราจะขับรถไม่เก่งเลย
เขาให้เขียนไม่ใช่เหรอ ยัง
อย่ามาแซงฉันนะ
ช่วยยังไงเขาให้เขียนไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้
เขาเลือกแบบของเอป่ะ
เฮ้ย
เขาลอกนี่แล้วเขาเอานั่นมา
เฮ้ยเกือบไปแล้วอ่ะ
มันมีอยู่แล้วอะแค่เปลี่ยนใส่ชื่อเอง
ดิบละ60
ลอกลอกไปลอก
อย่ามาแซงฉันนะ
อืม
โถเอ้ย
ก็เขียนแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะ10 นาที
น่าเบื่อจังเลยอ่ะ
แต่เอเสร็จแล้วเอก็เลยเอาอีกอัน
สักทีก็น่าจะดีนะไอ้หนู
ที่เป็นแบบ
ฮ่าฮ่า มันก็แค่สูสีเลยนะเออ จบเลย
อ่าจะดูห้อย อ่า
เฮ้ยตำรวจ
อ่า
ยุ่งจริง
อ่าบาย
ที่สามเลยเห็นไหม งี่เง่า โอ้ยตั้ง10 วิ โน ไม่ทันแน่ ตำรวจยุ่งจริงเลย ไม่รู้เลยไงว่าแข่งรถกันอยู่นะฮะ เฮ้ย ฮ่าฮ่า ไม่เราจะแพ้ไม่ได้นะ ไม่ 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 ไม่นะ ไม่นะที่หนึ่งต้องเป็นของฉัน no ตำรวจบ้านตามอยู่นั่นแหละ เร็วนะเหรอ ฮ่าฮ่า เสร็จฉันละหนูน้อย ยูฮู เย่ที่หนึ่ง you won ว้าว แล้วตำรวจหนีจ้า ตำรวจใจตามมาได้ไหมอ่ะ Oh no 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 แกนี่ อีกนิดนึง
Party was last on Crossroads Freeway.
เออ เฮ้ย เต็มหน้าเลย เอ๊ะเป็นไงล่ะลุง ฮ่าฮ่า เป็นไงล่ะลุงตามผมไม่ทันนะเด้ ตามไม่ทันก็ไม่ต้องตามก็ได้นะ ถ้าคิดจะจับแล้วก็ชนะละกัน โอ้โห อาย เฮ้ย ปะโถเอ้ยตำรวจอยู่ข้างหน้า เฮ้ยมาชนทำไม กระตุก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 แหลกแหลกแหลก โอ้ มีคนอื่นได้จับตั้งเยอะตั้งแยะ มาจับทำไมผมคนเดียว อ้าย ไม่นิดเดียวไม่นะ Yeah. เอียด Yeah รอดแล้ว วู้ฮู้ มาฟรานซิสโก ฮ่าฮ่า You're not good and you're not bad มาเจอกันหน่อยเป็นยังไงเล่ารถออดี้มาเจอกับรถโลตัสหน่อย ยูฮู สักทีเหอะหนู เบียดกันเป็นไหมทำไมเล่าโหถนนคับแคบ เฮ้ย ดิบแล้วอ้า จุบุจุบุยูฮู ว้าวว้า มาเจอกันหน่อย แซงที่หนึ่งให้ได้ก่อนละกัน วู้ฮู้ ขับรถกันอย่างเมามันพร้อมกับเพลง yeah โอเคไม่มีวัน โอ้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  โอ้บากะ Yeah. เราจะดิฟเพื่อ อะไร โอเคกลายเป็นเด็กแว้นในเกมไปซะแล้ว ถ้ามีมอเตอร์ไซค์นี่ก็เจ๋งไปเลย อยากเล่น GTA อ่ะ <laughs> เป็นอะไรที่อยากเล่น GTA มาก ว้าว ฮ่าฮ่า แซงที่หนึ่งให้ได้ก่อนละกัน แล้วค่อยมาดวลกันใหม่ เย้ ว้าว เฮ้ย <gasps> Yeah, you won. Yeah ชนะอีกแล้ว ที่หนึ่งตลอดเลยอ่ะ แข่งไปเรื่อยๆโอเค อันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว แล้วเราก็จะจบคลิปกัน จบคลิปกัน อันนะ โอ้โห รถเท่ดีนี่นา เราก็แค่รถโลตัสดอกบัวแล้วนะ จะไปสู้อะไรได้กับรถพวกนี้เล่า แล้วถ้าแลมโบกินี่ล่ะ ฮ่าฮ่า บ่นอะไรเนี่ยเรา โอ้ แลมโบกินี่อยากได้ ไอ้โกงนี่ อะไรมาชนท้ายอะไรหนู เฮ้ย หนูอย่ายุ่ง เขาเป็นเด็กแว้นในเกมสักวันละกันอันนะ เดี๋ยวโว้ดิบ170เฮ้ย เดี๋ยว Yeah. Woohoo! Near miss 70 Clear section clean. สักทีเหอะ ไม่ โพสไลด์โย ไม่ที่สาม ต้องแซงที่หนึ่งให้ได้ ที่สองแซงได้อยู่แล้ว โอ้ ข้าเกลียดเจ้า ไอ้รถป่า โอ้ แพ้เหอะ ครั้งเนี้ย แพ้เถอะ เย่ที่สี่อ่ะ โอเค ไปต่อ ที่สามแล้ว ที่สองแค่เอื้อม โอ้ดิฟ240 เมื่อกี้มันก็แค่ฟลุกละนะ โอเคไปไปไปยาวไปเสียงคำลำพันนาคู่ใจคือนอนทุกครั้งที่นั่งคอมมอไซค์ลั่นซ้ายลั่นขวาสบายใจแต่ขี่คนเดียวมันง้อใจอยากได้สักไกลแล้วข้างกายแล้วมาบอกคนสวยแล้วไม่ต้องอายรับรองปลอดภัยไม่พาไปตายสกอยเกิร์ลฉันตกหลุมรักเธอลีลาคนบอกเซ็กซี่เจเนอเธองามอย่างไรยังรถติดเตอร์ ติดสเตอร์ทำเอาฉันไปฟันละเมอซ่อนท้ายไม่จะมันน่าลงสักทีปาดเบาะมาแล้วแค่หน้าโทษที่อยู่นี่นะน่ารักจักคนดี เพราะนั่นรถพี่แรงเอ้ย รถพี่แรงก็รถอัดซีซี โอเคไป เฮ้ย โอ้ ไม่อีกนิดเดียว เย่ที่หนึ่งอีกแล้ว ฮู้ฮู้ โอเคคันนี้ไปเถอะ โอเคแล้วก็มาหยุดกันอยู่แค่นี้แล้วกันเนาะบ๊ายบายเจอกัน